อิงลั่นของเราเนี่ยได้แชร์เรื่องของบทเรียน grammar ไปหลายบทเรียนมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
Active, passive voice, tense ต่างๆ direct, indirect speech, noun, adjective, verb.
โอ้เราเรียนกันไปเยอะมากเลยนะคะ ทีนี้ค่ะเราจะมาลองดูกันว่าเราเนี่ยเข้าใจและจำได้แค่ไหนในเรื่องของ grammar ผ่าน quiz สนุกๆกันค่ะ นิดนึงก่อนที่เราจะไปเริ่มทำ quiz กันเนี่ยนะคะคณะอยากจะบอกทุกคนก่อนเลยค่ะว่า quiz เนี้ยไม่ได้เป็นตัวตัดสินเลยค่ะว่าเราเก่งหรือไม่เก่ง grammar เนาะให้ใช้เกมนี้เป็นเหมือนเกมเล่นๆสนุกๆแล้วให้เราเรียนรู้จากการตอบคำถามไปด้วย มาดูที่topic แรกค่ะ เรื่องของ direct และ indirect speech อันนี้เนี่ยจะเป็นการที่เราเล่าเรื่องโดยอ้างอิงถึงคำพูดของใครสักคนค่ะ อาจจะเป็นคำพูดของเราเอง หรือเป็นของคนอื่นก็ได้ ถ้าเป็น direct speech เนี่ยเหมือนเรายกมาทั้งประโยคคำพูดเลยค่ะ เช่น Kana says I love my mom แล้วมันก็จะมีตัว quotation marks มาด้วย ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเลย แต่ถ้าเป็น indirect speech อันนี้เราอาจจะต้องมาถอดประโยค และยังเล่าเรื่องถึงประโยคที่เขาพูดอยู่ ตัวอย่างเช่น She says that she loves her mom. She says she loves her mom นะคะมี that ก็ได้ ไม่มี that ก็ได้ค่ะ มาดู quiz ข้อแรกกันเลยค่ะ Lisa said I'm leaving for New York tomorrow. Lisa said I'm leaving for New York tomorrow. เราจะเปลี่ยนเป็น indirect speech ว่ายังไงดีคะ A. Lisa said that she is leaving for New York tomorrow. B. Lisa said that she was leaving for New York the following day. อันไหนคะ ติ๊กตอก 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 ตอบข้อ B ถูกต้องเลยค่ะ พอเวลาที่เราเปลี่ยนเป็น indirect speech เนี่ย เราจะเปลี่ยน present continuous เป็น past continuous นั่นเองค่ะ Is living, am leaving นะคะ ก็กลายเป็น was living ทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งค่ะที่จะไปพรุ่งนี้ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่พรุ่งนี้แล้วมันจะต้องกลายเป็นวันต่อมา ก็จะเปลี่ยน tomorrow ไปเป็น the following day or the next day มาลองดูประโยคต่อไปกันเลยค่ะ This will be fun, Kana said. อ่าทีนี้จะเปลี่ยนให้มันกลายมาเป็น indirect speech ได้ยังไง A. Kana said that this would be fun. B. Kana said that this was fun. ตอบข้อไหนดีคะ ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ A นั่นเองค่ะ ทำไมถึงเป็น A ล่ะ บอกว่ามันต้องเปลี่ยนเป็น past ไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดเป็น verb ช่วยนะคะ will, can, shall พวกนี้นะคะ เราสามารถปรับให้มันกลายเป็น past ด้วยการเปลี่ยนเป็น will ก็เป็น would, can ก็เป็น could, shall ก็เป็น should ได้เลยค่ะ ข้อต่อไปเรามาลองเปลี่ยน indirect เป็น direct speech กันบ้างค่ะ She warned us not to go there. She warned us not to go there. A. Do not go there, she warned. B. Did not go there, she warned. ตอบข้ออะไรดีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกข้อ A ถูกต้องเลยค่ะ โห ตัวอย่างนี้ไม่ง่ายเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเอามารวบกันเลยเนาะ She warned us not to go there. ประโยคแบบนี้จะเป็น imperative sentence ประโยคเตือน ประโยคคำสั่ง ประโยคคำแนะนำ เฮ้ย อย่าทำแบบนี้นะ อย่าทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้สิ เพราะฉะนั้นประโยคที่ใช้ในลักษณะนี้ก็จะเป็น present tense do not go there ก็เลยใช้แบบข้อแรกหรือข้อ A นั่นเองค่ะ Topic ต่อไปเนี่ยบอกเลยว่าหลายคนก็สงสัยกันมานาน ตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่นั่นก็คือเรื่องของ active และ passive voice นั่นเองค่ะ active voice เนี่ยก็คือประโยคทั่วไปที่เราใช้กันเนี่ยแหละค่ะ subject บวกด้วย verb ซึ่ง subject ก็คือเป็นประธาน และประธานก็เป็นคนทำการกระทำนั้นๆ แต่ passive voice เนี่ยจะต่างกันออกไปค่ะ มันจะเป็นการที่ประธานกลายเป็นผู้ถูกกระทำแทน มันจะเป็นเหมือนการเล่าเรื่องในลักษณะที่เน้นว่าเกิดอะไรขึ้นมากกว่าว่าใครเป็นคนกระทำค่ะ เช่น They built a house. They built a house. อันนี้เป็น active voice แต่ถ้าเป็น passive voice จะเป็น A house was built. A house was built. เรามาลอง quiz กันเลยดีกว่าค่ะ เราจะเปลี่ยน active เป็น passive voice กันดูค่ะ We should use this program. We should use this program. A. This program should be used. B. This program will be used. เฉลย ข้อ A นั่นเองค่ะ โอ้โห อันนี้แบบพอเดาได้พอเดาได้อยู่อ่ะอย่างแรกก่อนเลย เราจะเอา object มาไว้ข้างหน้าก็คือ this program มันก็จะกลายมาเป็นประธานแทน ทีนี้เราจะเปลี่ยนที่เหลือยังไง เอ๊ะจำได้นะว่า passive voice ส่วนใหญ่มันจะเป็น verb to be บวกด้วย past participle แต่ในกรณีเนี้ยมันมี should เราทำยังไงโหง่ายเลยค่ะ ก็ดึง should ลงมาใช้ด้วยเลย บวกด้วยอ่ะมันยังต้องมี verb to be อยู่ should be บวกด้วย past participle เราก็เอา use มาทำให้เป็น past participle ก็คือเติม ed นั่นแหละค่ะ ก็กลายเป็น this program should be used แล้วก็ตัดประธานออก ซึ่งก็เป็น we ออกไปนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาลองสลับกันบ้างค่ะ ลองเปลี่ยนจาก passive ให้เป็น active voice. This book was written by James Smith. This book was written by James Smith. ถ้าจะเปลี่ยนให้เป็น active voice จะเป็นยังไงได้บ้าง A. James Smith was written by the book. B. James Smith wrote the book. ตอบข้อไหนกันดีคะ ตอบข้อ B นั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นข้อ A เนี่ยมันก็จะเป็นหนังสือเป็นคนเขียนเจมส์สมิธเฮ้ย <laughs> งงไปอีกนะ จากประโยคแรกมันเป็น was written was เนี่ยเป็น verb to be ใน past written เป็น past participle ของ write เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนมานิดนึงค่ะ ให้กลายเป็น past tense ก็กลายเป็น James Smith wrote the book. James Smith เป็นคนเขียนหนังสือ ไม่ใช่หนังสือเป็นคนเขียน James Smith นั่นเองค่ะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการใช้งาน past simple กับ past continuous tense ค่ะ past simple เนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันเลยค่ะ ก็คือใช้
Verb ช่องที่สอง felt did went ran slept.
ซึ่งจะใช้กับเหตุการณ์ที่จบไปแล้วในอดีต ทีนี้ past continuous เนี่ยอาจจะยังงงๆอยู่นิดนึงเนาะ คือใช้ในอดีตเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเหตุการณ์ที่ต้องการเน้นความต่อเนื่อง เน้นว่ามันยังไม่สำเร็จดี หรือว่าต้องการให้เห็นว่าเหตุการณ์นั้นมันกำลังเกิดขึ้นในขณะนั้นในอดีต แต่ว่าทั้งสอง tense เนี่ยคือใช้สำหรับเหตุการณ์ในอดีตทั้งหมดเลย แต่ที่น่าสนใจมันมีการใช้งานแบบหนึ่งที่ หนึ่ง ประโยคมีได้ทั้งสอง tense ทั้ง past simple และ past continuous เลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ past continuous กับเหตุการณ์ที่มันก็ยังคงดำเนินไปให้เห็นอยู่ว่าอืมมันกำลังไปอยู่นะอย่างต่อเนื่องอยู่นะ แต่ past simple มันเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันเลยค่ะ แล้วเข้ามาเอียดอาจจะมา interrupt มาขัดจังหวะไม่ให้เหตุการณ์ต่อเนื่องเนี้ยไปต่อได้ หรือมาแล้วก็มาเฉยๆ ให้รู้ว่ามา แล้วอันนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปได้ แต่มันเป็น สอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกัน แต่จะใช้ยังไงแล้วจะต้องเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวลองไปทำแบบทดสอบกันดูค่ะ I was watching a movie when he I was watching a movie when he A called B was calling C call ตอบข้อไหนดีคะ ข้อ A ถูกต้องเลยค่ะ A ที่เป็น called ในอดีตหรือว่าที่เราเรียกว่า verb ช่องที่ สอง นั่นเอง มันมีเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น I was watching a movie เสร็จแล้วปุ๊บ past simple tense ก็เข้ามาปุ๊บ สิ่งนี้คือเกิดขึ้นพร้อมกัน แต่วันนี้เข้ามาในช่วงระหว่างที่เรากำลังดูหนังอยู่ ข้อต่อไปค่ะ He got injured while he He got injured while he A workout B worked out C was working out ตอบข้อไหนดีคะ เฉลยค่ะ C was working out อ่าเพราะเราต้องการให้เห็นความต่อเนื่องเนาะว่า โอ้ฉันกำลังออกกำลังกายเลย สุดยอดไปเลย เสร็จแล้วปุ๊บ โอ้บาดเจ็บ He got injured นะคะ เพราะฉะนั้น working out was working out เป็น past continuous แล้วก็มีเหตุการณ์บาดเจ็บเข้ามาที่เป็น past simple tense ค่ะ มาที่ topic สุดท้ายเป็น topic hot hit คำถามเยอะมาก ๆ นะคะ ก็คือเรื่องของ preposition หรือคำบุพบทนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้กันเพื่อเชื่อมคำหรือเชื่อมวลี ให้มันอยู่ด้วยกันได้ แต่มันก็ยังมีงงเนาะสับสน เอ๊ะคำนี้มันต้องใช้กับ preposition ไหน เดี๋ยวลองทำ test กันดูค่ะ I found this funny video the internet. I found this funny video the internet. A on B in C at ตอบข้อไหนดีคะ ถูกต้องเลยค่ะ เราจะตอบข้อ A on ถ้าใช้กับอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะใช้บนอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหลายก็ใช้ on ด้วยเหมือนกันค่ะ on Facebook on YouTube on Twitter on Instagram ข้อต่อไปเนี่ยน่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะคณะก็ใช้ผิดมานานเหมือนกันค่ะ เวลาที่เราใช้คำว่า good ในบริบทที่เราต้องการบอกว่าเก่งเรื่องนี้ใช้ good กับ preposition อะไร I am good singing. A in B at C for ตอบข้อไหนดีคะ ตอบข้อ B at ค่ะ Good at something, good at singing, good at dancing, good at art พวกนี้สามารถใช้ good at ได้เลยค่ะ ในบริบทหรือในความหมายที่เราต้องการบอกว่าเขาเก่งหรือเขามีความสามารถเรื่องนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ให้เราได้ทวนความจำความเข้าใจในเรื่องของ grammar เพิ่มกันนิดนึงนะคะ และสำหรับใครที่อยากทบทวนหรือเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของ direct indirect speech, past continuous, past simple tense, active passive voice ไปจนถึงเรื่องของ preposition สามารถไปติดตาม episode ต่างๆของ Eng ลั่นในเรื่องนั้นๆได้เลยนะคะ